พี่โอ๊ต <laughs> พี่โอ๊ตนี่ปอเพื่อนหนู สวยไหม
นี่สวยเหรอ มาแล้วใช่ป่ะเสียดายเครื่องสำอางเนาะแต่งได้แค่เนี้ย แล้วดูสีผมไปทำผมร้านไหนมาเนี่ยถามจริงป่านนี้ร้านเจ๊งไปแล้วมั้งเนี่ย แล้วนี่ผมคนหรือขนอะไรวะเนี่ยขนหมาให้น่าจับกว่านี้อีก
นี่นี่พี่กวนตีนหนูเหรอ
ก็พูดความจริงทำไมแล้วจะให้บอกว่าเหมือนนางฟ้าหรือไงสภาพเนี่ยนางฟ้าตกสวรรค์มากกว่ามั้ง
ปากหมาแบบเนี้ยไม่มีใครสั่งสอนหรือไง
มีแต่ไม่จำ
พี่นี่มันโคตรแย่โคตรห่วยแตกปากหมากวนตีนไม่มีมารยาท
ขอบคุณสำหรับคำชม
อ๋อ พี่โอ๊ตแล้วทำไมพี่ต้องไปพูดแรงกับเพื่อนหนูขนาดนั้นด้วยอะ แล้วต่อไปเขายังจะคบหนูเป็นเพื่อนอยู่ไหม
เรื่องของแกไม่ใช่เรื่องของฉัน
หนูไม่คิดเลยนะว่าพี่จะปากมาปากเสียได้ขนาดเนี้ยหนูอุตส่าห์แนะนำเพื่อนให้ ก็แค่อยากให้พี่มีแฟนอะพี่จะได้มีคนดูแลพี่สักที
ดูแลดูแลฉันไม่มาดูแลทำไมฉันดูแลตัวเองได้เว้ยแกไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉันหรอกชีวิตฉันฉันเลือกเองได้เว้ย
หนูไม่คิดเลยนะว่าพี่จะเป็นคนเห็นแก่ตัวขนาดเนี้ยพูดจาไม่คิดถึงใจคนอื่นบ้างเลย
ถึงใจไหมที่ถึงใจตัวเองบ้าบอก ก็ดีกว่าให้เพื่อนแกมาผิดหวังที่หลัง มุมความสุขของคนเราไม่เหมือนกันเว้ย ฮัลโหลครับแม่
ไอ้โอ๊ตแกไปพูดจาไม่ดีกับเพื่อนนามันทำไม
แม่จะเหนื่อยทำไม ผมไม่เห็นเหนื่อยเลย
ข้าวตาไร่ชาวนาข้าวใหม่หอมนุ่ม
ตายพี่โอ๊ตก็พูดไปถึงหนูจะไม่สวย แต่หนูแซ่บนะคะ
ไอ้ที่บอกว่าแซบเนี่ยคือหนูผัดเผ็ดไม่ใช่คอม
อ่าพี่โอ๊ตอ่ะ
แต่ดูไปดูมาก็น่ารักเหมือนกันนะ
เออแน่นอน
แล้วยิ่งเวลางอนเนี่ยนะมันน่าปั๊บปั๊บปั๊บเลย
ผู้ชายชอบเลยล่ะค่ะมอง อืมไปดีนะผู้ชายบอกรักนะคะ
อ๋อ ที่ไม่ชอบผู้หญิง ที่แท้ก็ชอบผู้ชายนี่เอง
ยินดีต้อนรับนะคะอย่างเงี้ย ได้ไหมได้ไหมแบบนี้ มุมน่ารักของพี่โอ๊ตก็เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ใช่ไหมน่ารักจริงๆเลย
ครับแม่
ไอโอ๊ต จริงเหรอที่แกชอบผู้ชายอ่ะ แม่รับไม่ได้
แม่อยากกินมากเลยนะครับ ไอ้นะ แกนี่มันจะเกินไปจริงๆนะ แกแอบถ่ายรูปพี่ไปฟ้องแม่ทำไมวะ
หนูพูดตรงๆเลยนะว่าหนูรับไม่ได้ที่พี่ชอบไม้ป่าเดียวกัน
ก็ดี ในเมื่อแกก็รู้ความจริงแล้วเนี่ย ถ้างั้นพรุ่งนี้เข้ามาที่บ้านพี่ พี่จะเปิดเผยความจริงทุกอย่าง นะ นี่คอมนะ คือคอมเนี่ยเขาเป็น เป็นเซลล์ขายบ้าน และฉันกับคอมก็ไม่ได้เป็นอะไรกัน
ใช่ค่ะคุณน้องขา คุณพี่เนี่ยมีผัวแล้วจ้ะ
<laughs> ไม่ใช่แฟนกัน
ใช่ค่ะพี่โอ๊ตเนี่ยแมนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณพี่รับประกันเลยจ้ะ
<laughs> แล้วที่เห็นทำตัวสนิทสนมกันหมายความว่ายังไงอะคะ
คือคุณพี่เนี่ยเป็นคน friendly ขี้เล่นก็เลยดูสนิทสนมกับพี่โอ๊ตเขาไปหน่อย คือพี่โอ๊ตเขาจะซื้อบ้านหลังข้างๆเอาไว้เป็นของขวัญเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณน้องละจ้า
ฉันอยากให้แกมีบ้านดีๆอยู่ จะได้ไม่ต้องอยู่คอนโดแคบๆ แล้วอีกอย่างแกก็จะได้มาอยู่ใกล้ๆฉัน เวลาแม่มาหาก็จะได้สะดวกสบาย ฟังพี่นะนะ ความสุขของพี่เนี่ย คือการได้ดูแลแม่กับแก พี่ทำงานเหนื่อยเพื่อให้คนที่พี่รักได้สบาย ไม่ใช่ให้ใครมาใช้เงินพี่อย่างสบายบนความเหนื่อยของพี่ และนี่แหละคือเหตุผลที่พี่ไม่อยากมีแฟนไม่อยากแต่งงาน
พี่โอ๊ต
นะ มุมความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความสุขของพี่คือการทำให้แม่กับแกสบาย ไม่ใช่การมีแฟนหรือการแต่งงาน
อุ๊ปส์พี่ชายที่แสนดี สุภาพบุรุษสุดซอย เสียดายเนาะคอมมีผัวซะละ ถ้างั้นไม่รบกวนแล้วนะคะพี่โอ๊ต สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะพี่คอง สวัสดีค่ะ
ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย
พี่โอ๊ต หนูขอโทษนะ ที่หนูมองพี่ผิดไปอะ
เออ คราวหน้าคราวหลังก็หัดฟังพี่บ้าง อย่าคิดเองเออเอง อย่าด่วนตัดสินใจ ถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจก็ให้ถาม
พี่โอ๊ต ขอบคุณมากนะคะ ที่ทำเพื่อหนูเพื่อแม่ หนูรักพี่โอ๊ตนะ
รักเหมือนกัน อ๋อ แล้วต่อไปเนี่ย ไม่ต้องพาใครมาแนะนำให้ฉันรู้จักแล้วนะ โอ้โห เพื่อนแกคนล่าสุดนี่รูจมูกนี่อย่างกับท่อระบายน้ำเลย ไอ้คนก่อนนี่ยิ่งหนักเลยนะ คิ้วนี่ไม่รู้ไปเขียนที่ท่าไหนอย่างกับสะพานพระรามแปด ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีเหมือนใคร แต่อยู่ที่การได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองพอใจ เพราะมุมความสุขของแต่ละคน ไม่เหมือนกัน
เฮ้ยทำไมพุงใหญ่จังอะ
อืมว่าแต่เขาตัวเองอะดูดินะ พุงนำนมแล้ว ไม่รู้ไปยัดอะไรไว้นะ เออ น้องครับ น้องเป็นอะไรมากไหมครับ
เดี๋ยวพี่พาไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูไม่เป็นไรมาก หนูไปก่อนนะคะ
น้องไหวไหมครับ พี่ว่าเราตามไปดูกันเถอะ
โอ้ เขาเข้าไปร้านขายยาทำไมคะ แม่ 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 แม่รีบตื่นเร็ว ยามาแล้ว แม่รีบตื่นมากินยานะ แม่จะได้หายเร็วๆ แม่ค่อยๆลุกนะ ค่อยนะแม่นะ หนูเอายาให้นะแม่ แม่กินยาก่อนนะคะ แม่น้ำค่ะ ค่อยดื่มนะแม่นะ หนูก็หายแล้วนะแม่ พ่อพี่ตามหนูมาทำไม หนูขอร้องล่ะพวกพี่อย่าเอาเรื่องหนูเลยนะ หนูไม่มีเงินจ่ายค่าเสียหายให้พวกพี่หรอก น้องใจเย็นๆก่อนนะคะ พี่สองคนไม่ได้มาเอาเรื่องน้องหรอกค่ะ แล้วพวกพี่สองคนตามน้องมาทำไม
พี่เห็นว่าพี่ขับรถชนน้องจนน้องได้รับบาดเจ็บ แล้วพี่จะพาน้องไปหาหมอ แต่น้องก็ไม่ยอม แล้วน้องก็วิ่งกระเพกกระเพกออกมา พี่สองคนก็เลยตัดสินใจขับรถตามมาจนถึงที่นี่นี่แหละ
แม่น้องป่วยเป็นอะไรคะ แล้วนี่ อยู่บ้านหลังนี้กันสองคนเหรอคะ
ใช่ค่ะ หนูอยู่บ้านหลังนี้กับแม่สองคน แม่หนูเขาป่วยหลายโรค หนูไม่มีเงินพาแม่ไปหาหมอ ก็ได้แต่ซื้อยาให้แม่กินเนี่ยแหละค่ะ
แล้วน้องทำงานอะไรครับ
บางวัน หนูก็ไปขายพวงมาลัยตามสี่แยก ถ้าวันไหนที่หนูไม่มีเงินซื้อพวงมาลัย หนูก็ไปหาผักไปขายตามตลาดค่ะ
งั้นเอางี้แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการชดใช้ที่พี่ขับรถชนน้องจนน้องได้รับบาดเจ็บ พี่สองคนจะพาแม่น้องไปหาหมอ ส่วนค่ารักษาพยาบาลเนี่ย พี่สองคนจะรับผิดชอบเอง
จริงเหรอคะ ขอบคุณพวกพี่ทั้งสองคนมากเลยนะคะ ที่ช่วยหนูกับแม่
ถ้าพี่สองคนจะขอให้น้องไปทำงานที่บริษัทพี่ ส่วนที่อยู่ พี่สองคนจะจัดหาที่อยู่ ให้น้องกับแม่ น้องกับแม่จะได้อยู่ที่ดีกว่านี้
แต่ว่า หนูเรียนจบแค่ม หก นะคะ
เรียนจบแค่ไหนไม่สำคัญหรอกครับ ขอแค่น้องเป็นคนดี เป็นคนขยัน เป็นคนกตัญญู แค่นี้ก็มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะทำงานที่บริษัทพี่แล้วล่ะ
ขอบคุณพวกพี่ทั้งสองคนมากเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือหนูกับแม่
พวกพี่สองคนเต็มใจช่วยค่ะ แต่มาพาคุณแม่ไปโรงพยาบาลดีกว่าไหมคะ
ค่ะ แม่ คุณโอ๊ตคะ มีเอกสารที่คุณโอ๊ตต้องเซ็นค่ะ นี่ค่ะ
เออคุณหนูนาครับ เลิกงานเนี่ย คุณหนูนาต้องไปช่วยคุณแม่ขายผักใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณโอ๊ต
งั้นเย็นนี้คุณติดรถผมไปแล้วกันนะ พอดีผมกับคุณเจนเนี่ยกะว่าจะไปอุดหนุนผักคุณแม่คุณหน่อย จะเอาไว้ทำกับข้าวกินที่บ้านนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณโอ๊ต
เรียบร้อยแล้ว
งั้นหนูขอไปทำงานต่อก่อนนะคะ แม่คะ
สวัสดีครับคุณป้า
สวัสดีค่ะ
เจริญเจริญนะคะ
คุณป้าดีขึ้นแล้วนะคะ สบายดีนะคะ
ป้าสบายดีแล้วค่ะ แข็งแรงมากขึ้น ต้องขอบคุณคุณทั้งสองมากเลยนะคะ ที่ช่วยป้ากับลูกสาว ขอให้คุณทั้งสองมีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณป้า
ขอบคุณครับ งั้นเดี๋ยวเราเลือกผักไปเลยนะ ผักทั้งหมดนี้เท่าไหร่ครับคุณป้า
ไม่เป็นไรค่ะ ป้าไม่คิดเงินหรอก ให้คุณทั้งสองเอาไปทานน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณป้า ของซื้อของขาย คุณป้าคิดเงินมาเลยค่ะ
คุณป้ารับเงินนี้ไว้นะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ถ้างั้นผมสองคนขอตัวกลับก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณป้า
โชคดีนะคะ
สวัสดีค่ะคุณเจนนี่ สวัสดีค่ะคุณโอ๊ต